สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวในตลาดหุ้น แบบเข้าใจง่าย สนุก ครบรส
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว พร้อมกับหัวข้อที่เชื่อว่านักลงทุนหลาย ๆ ท่านกำลังจับตามองกันอยู่ นั่นก็คือหุ้นของบริษัท HIMS and Her Health หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อย่อ HIMS นั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะ ช่วงที่ผ่านมานี้ราคาหุ้น HIMS นี่เรียกว่าร่วงแบบน่าตกใจเลยทีเดียว หลายคนอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมจากหุ้นที่เคยสดใสกลับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขนาดนี้ วันนี้เราสองคนจะมาสรุปทุกข้อมูลที่น่าสนใจให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจแบบเคลียร์ๆเลยค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ มาจากการค้นคว้าและวิเคราะห์อย่างละเอียดเลยทีเดียว รับรองว่าฟังจบคุณผู้ฟังจะเห็นภาพรวมและเข้าใจถึงปัจจัยต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อหุ้น HIMS ได้มากขึ้นแน่นอนครับ
เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณแทน สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้หุ้น HIMS ร่วงลงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา มีอยู่ 3 ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ค่ะ ประเด็นแรกก็คือ ผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ปี 2025 ที่ออกมาแบบผสมผสมค่ะ
ใช่ครับไมค์ผลประกอบการที่ออกมาเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย แม้ว่ารายได้รวมของบริษัทจะเติบโตถึง 73%เมื่อเทียบกับปีก่อน ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าประทับใจมากๆ แต่ในรายละเอียดแล้วกลับมีบางอย่างที่น่ากังวลซ่อนอยู่ครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะคุณแทน
ก็อย่างเช่นแม้ว่ากำไรต่อหุ้นจะสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เล็กน้อย แต่รายได้รวมกลับต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ประมาณ 0.9%ถึง 1.3%ซึ่งอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนัก แต่สำหรับหุ้นที่ถูกคาดหวังการเติบโตสูงๆแบบ HIMS เนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าทำได้ดี แต่ยังไม่ดีพอที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับตลาดที่ตั้งความหวังไว้สูงมากๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับไมค์นอกจากนี้ยังมีอีกตัวเลขที่น่าสนใจ นั่นก็คือรายได้เฉลี่ยต่อสมาชิกหรือ ARPU ที่แม้ว่าเมื่อเทียบกับปีก่อนจะเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้ากลับลดลงอย่างเห็นได้ชัด จาก 84 ดอลลาร์สหรัฐมาอยู่ที่ 74 ดอลลาร์สหรัฐ
เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะคุณแทน ในเมื่อจำนวนสมาชิกก็เพิ่มขึ้นตั้ง 31%
นั่นแหละครับคือประเด็นที่น่าคิด อาจจะเป็นไปได้ว่าบริษัทอาจจะต้องใช้กลยุทธ์ด้านราคาที่ดึงดูดมากขึ้น หรือมีโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงดูดสมาชิกใหม่ ซึ่งอาจจะส่งผลให้รายได้เฉลี่ยต่อสมาชิกลดลง หรืออาจจะเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ที่ขายได้มากขึ้น มีอัตรากำไรที่ต่ำกว่าเดิม
ฟังดูเหมือนกับว่าบริษัทอาจจะต้องซื้อการเติบโตของสมาชิกมาด้วยต้นทุนที่สูงขึ้น ซึ่งอาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวใช่ไหมคะ
นั่นก็เป็นข้อกังวลหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะมีครับ นอกจากนี้อีกตัวเลขที่น่าจับตามองนั่นก็คือกระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ที่ในไตรมาสนี้กลับติดลบถึง 69.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งแตกต่างจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนที่ยังเป็นบวกอยู่มากครับ
โอ้โห
กระแสเงินสดติดลบเยอะขนาดนี้น่าตกใจเหมือนกันนะคะ มันบ่งบอกอะไรได้บ้างคะ
มันอาจจะบ่งบอกว่าบริษัทกำลังลงทุนอย่างหนักเพื่อการเติบโตในอนาคต ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติสำหรับบริษัทที่กำลังขยายตัว แต่ในขณะเดียวกันนักลงทุนก็อาจจะกังวลว่า บริษัทจะสามารถรักษาสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งได้หรือไม่
ค่ะ มาถึงประเด็นที่ 2 ที่เป็นเหมือนระเบิดเวลาที่ส่งผลต่อราคาหุ้น HIMS อย่างมาก นั่นก็คือการเทขายหุ้นมูลค่ามหาศาลของ CEO แอนดรูว์ ดูดัมหลังจากการประกาศผลประกอบการเพียงแค่ไม่กี่วันค่ะ
ใช่ครับไม่ ข่าวนี้นี่ทำเอาหลายคนตกใจกันเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา มีรายงานว่า CEO Andrew Dudum ได้ขายหุ้นของบริษัทออกไปถึง 660,000 หุ้น คิดเป็นมูลค่ากว่า 33 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ว้าว มูลค่าเยอะมากเลยนะคะ ทำไมถึงขายเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
จริง ๆ แล้วการขายหุ้นของผู้บริหารก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อาจจะเป็นเรื่องของการจัดการทรัพย์สินส่วนตัวหรือการวางแผนทางการเงิน แต่สิ่งที่ทำให้นักลงทุนกังวลก็คือจังหวะเวลาในการขายหุ้น
จังหวะเวลาที่ไม่อีนี่คือยังไงคะคุณแทน
ก็คือการขายหุ้นครั้งใหญ่มูลค่ากว่า 33 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันเกิดขึ้นเพียง 3 วันหลังจากที่บริษัทประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ซึ่งก็มีทั้งด้านบวกและด้านลบผสมกันไป และที่สำคัญคือในช่วงนั้นก็มีข่าวความขัดแย้งกับบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Novo Nordisk ออกมาด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่า CEO ซึ่งเป็นคนที่น่าจะรู้ข้อมูลภายในบริษัทดีที่สุด กลับตัดสินใจขายหุ้นออกไปในจังหวะที่บริษัทกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนหลายอย่าง มันก็เลยทำให้นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การกระทำแบบนี้อาจจะถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงลบต่ออนาคตของบริษัท แม้ว่าทาง CEO อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวในการขายหุ้น แต่ในมุมมองของตลาดแล้วมันก็สร้างความกังวลและแรงเทขายตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
มาถึงประเด็นที่ 3 ที่สำคัญมาก ๆ และเป็นเหมือนพายุลูกใหญ่ที่โหมกระหน่ำหุ้น HIMS นั่นก็คือข้อพิพาทที่ทวีความรุนแรงขึ้นกับบริษัทยายักษ์ใหญ่อย่าง Novo Nordisk ค่ะ
ครับ ประเด็นนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ เริ่มจากที่ HIMS เคยประกาศความร่วมมือกับ Novo Nordisk เพื่อจำหน่ายยา Wegovy ซึ่งเป็นยาลดน้ำหนักยอดนิยม แต่แล้วความร่วมมือนี้ก็ถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน
ทำไมถึงถูกยกเลิกกระทันหันล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ทาง Novo Nordisk ออกมากล่าวหา HIMS อย่างรุนแรงเลยครับว่า มีการส่งเสริมการขายที่อาจจะทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด และมีการขายยา Wegovy ในรูปแบบที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงประเด็นเรื่องการผสมยาในปริมาณมากที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยด้วย
โอ้โห ข้อกล่าวหารุนแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ แล้วทาง HIMS ว่ายังไงบ้างคะ
ทาง CEO ของ HIMS ก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเหล่านี้นะครับ และยืนยันว่าบริษัทดำเนินธุรกิจตามกรอบของกฎหมายทุกประการ แต่ถึงอย่างนั้นข่าวนี้ก็สร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างมากครับ
แล้วผลกระทบที่ตามมาล่ะคะ นอกจากราคาหุ้นที่ร่วงลงแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างคะ
สิ่งที่ตามมาก็คือการฟ้องร้องจากนักลงทุนหลายคดีครับ ทั้งในรูปแบบการฟ้องร้องแบบกลุ่มหรือ Security Class Actions ที่กล่าวหาว่าบริษัทให้ข้อมูลเท็จ และการฟ้องร้องโดยผู้ถือหุ้นในนามบริษัท ที่กล่าวหาว่าคณะกรรมการบริหารบริหารจัดการผิดพลาดครับ
ฟังดูเหมือนกับว่า HIMS กำลังเผชิญกับความเสี่ยงด้านกฎหมายที่ใหญ่หลวงเลยนะคะ
แล้วประเด็นเรื่องการผสมยาที่คุณแทนพูดถึงตอนแรกนี่คืออะไรเหรอคะ
ประเด็นเรื่องการผสมยาหรือ compounding เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ คือ HIMS อาศัยช่องทางกฎหมายที่อนุญาตให้ร้านขายยาเฉพาะทาง สามารถผสมยาขึ้นเองได้ตามใบสั่งแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่ยาแบรนด์เนมขาดตลาด ซึ่ง HIMS ก็ได้นำยาเซมากลูไทด์ซึ่งเป็นตัวยาสำคัญใน Wegovy มาผสมขายในราคาที่ถูกกว่า
แล้วมันผิดกฎหมายตรงไหนล่ะคะ ในเมื่อมีใบสั่งแพทย์
ความเสี่ยงมันอยู่ที่ว่าตอนแรกยา Wegovy ถูกจัดอยู่ในกลุ่มยาขาดแคลนทำให้การผสมยาทำได้ แต่ต่อมา FDA ได้นำ Wegovy ออกจากรายชื่อยาขาดแคลนแล้วทำให้ Novo Nordisk มองว่าการที่ HIMS ยังคงผสมยาเซมากลูไทด์ขายในวงกว้าง อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่า HIMS กำลังอยู่ในพื้นที่สีเทาทางกฎหมาย แล้ว Novo Nordisk ก็กำลังพยายามที่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง
ใช่ครับ และที่น่าสนใจคือแทนที่ Novo Nordisk จะฟ้องร้อง HIMS โดยตรง กลับเลือกที่จะฟ้องร้องผู้ผลิตยาผสมรายย่อยกว่า 130 ราย ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ของ Novo Nordisk ในการสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมาย และกดดันให้ HIMS ยุติการขายยาผสมครับ
ฟังดูเป็นเกมที่ค่อนข้างซับซ้อนเลยนะคะ แล้วข้อพิพาทนี้มันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของ HIMS มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมมองว่ามีผลกระทบอย่างมากครับ เพราะบริษัทยาลดน้ำหนักถือว่าเป็นหนึ่งในกลไกการเติบโตที่สำคัญของ HIMS ในอนาคต ถ้า HIMS ไม่สามารถทำตลาดในส่วนนี้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็จะส่งผลกระทบต่อประมาณการรายได้และการเติบโตของบริษัทอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ฟังที่คุณแทนเล่ามาทั้งหมดแล้วก็พอจะเห็นภาพรวมว่าทำไมราคาหุ้น HIMS ถึงได้ปรับตัวลงอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามาพร้อม ๆ กันทั้งผลประกอบการที่ไม่เป็นไปตามคาด การขายหุ้นของผู้บริหารและข้อพิพาททางกฎหมายที่น่ากังวล
ใช่ครับไมค์มันเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบที่ทำให้นักลงทุนเกิดความไม่มั่นใจและเทขายหุ้นออกมา อย่างไรก็ตามในมุมมองของนักวิเคราะห์ใน Wall Street เองเนี่ย ก็ยังมีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ บางส่วนก็ยังมองว่า HIMS มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว แต่หลายคนก็เริ่มแสดงความกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงต่างๆ ที่กล่าวมาครับ
แล้วสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังถือหุ้น HIMS อยู่ หรือกำลังสนใจที่จะลงทุนในหุ้นตัวนี้ มีอะไรที่คุณแทนอยากจะแนะนำบ้างคะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการติดตามข่าวสารและความคืบหน้าต่างๆ อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นทางกฎหมายกับ Novo Nordisk ครับ เพราะว่าผลลัพธ์ของเรื่องนี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของบริษัท นอกจากนี้ก็ต้องจับตาดูผลประกอบการในไตรมาสต่อๆไปด้วย ว่าบริษัทจะสามารถกลับมาแสดงการเติบโตที่แข็งแกร่ง และสร้างกระแสเงินสดที่เป็นบวกได้หรือไม่
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับ HIMS และผู้ถือหุ้นจริง ๆ นะคะ แต่ในวิกฤตก็อาจจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ นักลงทุนก็คงต้องพิจารณาข้อมูลต่างๆ อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ
ถูกต้องครับไมค์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ
เอาละค่ะคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้ว หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกท่านเข้าใจสถานการณ์ของหุ้น HIMS ได้มากขึ้นนะคะ
ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบรายการของเรา และอยากติดตามข่าวสารเรื่องหุ้นแบบเข้าใจง่ายและสนุกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และกดไลค์ให้กับรายการคุยหุ้นกับ AI ของเราด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ